ถ้าไม่ได้พระเมตตาของระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เลือกตั้งหรอกครับท่านไม่มีทางได้140ที่นั่งครับผมพูดได้เลยท่านลองไปพม่าอเมริกาช่วยอะไรได้ ทหารมันยิงดิ้นหมด
ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะครับที่วันนี้เริ่มต้นมาอภิปรายก็มีการพูดถึงการ ทหารยิงประชาชนแล้วไปพาดพิงถึง2ประเทศประเทศหนึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีขอบเขตแชร์ระยะทางกว่า 2,700 กิโลเมตรกับประเทศไทยนะครับประเทศที่2ก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานมากับประเทศไทยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นผมนะครับก็ต้องระมัดระวังในคำพูดในการที่เราจะอภิปรายพาดพิงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเรานะครับมีแรงงานอยู่ในประเทศไทย2ล้านกว่าคนอยู่ในภาคประมงอยู่ในภาค ร้านอาหารต่างๆเศรษฐกิจเราขับเคลื่อนได้เพราะพวกเขา อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและผู้นำจะต้องทำ และจะหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจในการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่
14 ล้านเสียงไม่ถึง 20% ครับท่านอย่านึกว่ามันมากมายท่านอย่าหลงละเลงคำว่า14 ล้านเสียงเพราะมันไม่ถึง 20% มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้เขาบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งประชาธิปไตยเอ๊ะแล้วฝั่งผมมาจากไหนวะเนี่ยผมก็เลือกตั้งมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่ฝั่งประชาธิปไตยฝั่งไหนฝั่งโจรเหรอ เป็นโจรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผม อะไรไม่ว่าครับอะไรไม่ว่าที่เจ็บปวดมากกว่านั้นมีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรค ก้าวไกลว่าถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะให้นายพิธาไปลงสัตยาบันในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งมีสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้หมายถึงว่าคนนอกประเทศฟ้องในหลวงได้ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้นอกประเทศเป็นผู้พิจารณา ผมเรียนว่า ผมก็คงทำใจไม่ได้หลับตานึกเลยครับพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมังค่าสอบสวนแล้วทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น บอกว่าจะให้ไปเซ็นเลยถ้าท่านมีเจตนาดี
สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยและอาจจะเป็นข้อที่ยังคลางแคลงใจอยู่เรื่องเกี่ยวกับ International Criminal Court หรือว่า ICC นะครับซึ่งตามหลักของเขาเลยเขาเขียนไว้เลยครับมีหน้าที่จะ investigates where warrant individual charged with the gravest crimes of concern international community genocide war crimes crime against humanity ซึ่งหมายความว่าอาชญากรรมทางสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อที่ท่านชาดาอาจจะกังวลคือข้อที่27ผมอ่านแล้ว แต่คราวนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกที่เป็นระบบเดียวกับเราระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข constitutional monarchy มีอยู่123ประเทศครับญี่ปุ่นเซ็นครับอังกฤษเซ็นครับกัมพูชาเซ็นครับสวีเดนเซ็นครับเดนมาร์กเซ็นครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมืองและท่านใช้ทรงอำนาจผ่านครม.อยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นที่อย่างที่ท่านได้กล่าวหาเลยอันนี้เป็นประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงและการที่จะบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเข้า EEC คือการที่มีคนพูด บอกว่าใครหมิ่นสถาบันพระกษัตริย์เอาปืนไปยิงมาเลยเนี่ยอันนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่สูญเสียไปตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงเมื่อหลายปีก่อน99ศพที่ราชประสงค์เป็นต้น และย้อนหลังไปถึงเรื่อง6ตุลาถึง14ตุลาเป็นต้นที่ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมรับผิดรับชอบที่เกิดขึ้นนี้เขาจะรู้สึกยังไงเมื่อมีคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยและขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงในการชี้แจงนะครับ
หัวหน้าพรรคการเมือง7พรรคที่ร่วมมาจัดตั้งรัฐบาลได้แถลงจุดยืนของพรรคตนเองไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นเหตุให้การจัดทำบันทึกความเข้าใจร่วมกันการจัดตั้งรัฐบาลของ8พรรคการเมืองไม่มีวาระแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นคนเดียวที่ยืนยันว่าจะแก้ไขมาตรา 112 โดยจะให้สสของพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอร่างกฎหมายเองคุณพิธาได้แถลง และให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศและต่างประเทศเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากประชาชน 14 ล้านคนประชาชนเข้าใจดีเราชัดเจนและโปร่งใส ว่านี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ เราต้องการผลักดันนี่คือคำพูดของคุณพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลท่านอ้างว่าท่านต้องทำเพื่อรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเจตนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขอเรียนตรงๆว่าผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อครับ
เรื่องที่ผมเห็นด้วยกับท่านชาดาก็คือใช่ครับเป็น M ไม่ได้อยู่ใน MOU 8 พรรคอย่างที่ท่านเข้าใจ เพราะ MOU 8 พรรคคือความเข้าใจร่วมกันของพวกเราในการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง 8 พรรคนะครับ ในการที่จะเข้าสู่อำนาจเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลในการบริหารประเทศ ในการที่จะแก้ไขกฎหมายอยู่ที่นิติบัญญัติครับอยู่ที่นี่และเมื่อเรายื่นเสนอข้อกฎหมายก็ไม่มีใครผูกขาดชุดความคิดใดชุดความคิดหนึ่งก็ได้คนที่อายุมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคนรุ่นผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคนที่อายุน้อยมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนี่คือหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรในการแก้ไขข้อขัดแย้งผู้แทนพี่น้องประชาชนผู้แทนราษฎรก็คือผู้แทนราษฎรที่มีความคิดแตกต่าง แล้วถ้าเราพูดกันอย่างมีวุฒิภาวะพูดกันอย่างไม่มีคำหยาบคายแล้วใช้เหตุใช้ผลการนี่คือทางออกของประเทศในทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณชาดามากเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้อะประเทศนี้ถ้าแก้กฎหมาย112ไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลยท่านเสนอนโยบาย 200-300 ข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้ามท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มี112ท่านยังไม่ยอมเลยครับผมก็จึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้112เหรอถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไปมันไม่ใช่ครับท่านมันมีเรื่องที่จะทำเรื่องที่ลุงตู่ทำมาแล้วไม่ดีที่ท่านด่าผมเห็นด้วยทำไม่ได้เยอะแยะหมดความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์แต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤติกรรมท่านกูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกูเหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอเกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่านสิ่งที่บรรพบุรุษเราทำมามันมากมายเหลือเกินเราอาศัยเขามาอยู่ว่าขอเขาอยู่ว่าสงครามมันวุ่นวายเมื่อปี 2310 พม่ามันตี แต่อะไรครับท่านเขาให้อยู่อยู่ไปอยู่มาไอ้ลูกหลานคนอาศัยจะไล่ลูกหลานเจ้าของบ้าน มันอะไรกันวันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับ112ภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วยผม และพรรคภูมิใจไทยและพี่น้องประชาชนอีกหลายคนก็ถือว่าเป็นพันธกิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทาง ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ผมจะไม่เห็นด้วยกับทุกเรื่องที่ท่านชาดาได้พูดมาแต่ผมเห็นว่าท่านมีเสรีภาพในการที่จะพูดและนี่คือหน้าที่ของรัฐสภานี่คือหน้าที่ของสภาที่ท่านชาดาก็มีประสบการณ์แบบหนึ่งมีความคิดแบบหนึ่งผมก็มีชุดความคิดแบบหนึ่งประสบการณ์แบบหนึ่งนี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้รัฐสภาในการแก้กฎหมายนิติบัญญัติและเป็นข้อขัดแย้งตลอดมาของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นตั้งแต่สมัยที่แล้วล่ะครับ ที่ท่านชาดาได้พูดถึงเรื่องของการลดโทษก็ดีมีการคุ้มครองก็ดีซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เวทีในการแก้ไขหรือกฎหมายใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีและสุดท้ายครับผู้นำที่ดีของประเทศนี้ต้องมีความอดทนอดกลั้นรับฟังกับข้อกล่าวหาที่จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ อันนี้คือ4ข้อที่ผมสัญญาผ่านท่านประธานไปยังท่านชาดาและ พรรคที่อยู่ในรัฐสภาที่นี้รวมถึงสภาสูงที่กำลังรับฟังอยู่ว่านี่เป็น4คุณลักษณะสำคัญนะครับที่ผู้นำของประเทศไทยควรที่จะมีนะครับ